มาตะลุยคำศัพท์ภาษาเยอรมันกันค่ะ ระดับ B1 นะคะ จากหนังสือเล่มนี้เลยเนาะ เราเปิดกันไปที่หน้า 88 นะคะ ตัว T นะคะ เราอยู่ที่ตัว T คำแรกของวันนี้นะคะก็คือ trotzdem trotzdem แปลว่าถึงอย่างไร trotzdem ถึงอย่างไร trotzdem ถึงอย่างไร trotzdem ถึงอย่างไรนะคะ เป็นสันธานเชื่อมประโยคนะคะ หรือเขาเรียกว่า Verbindungsadverbien นะคะ ที่เอาไว้เชื่อมประโยคกับประโยคเนาะหรือประโยคหลักกับประโยคหลักนะคะ โดยที่มันจะเป็นการตัดสินใจที่ตรงกันข้ามกับเหตุนะคะ มันเป็นการตัดสินใจตรงกันข้ามกับเหตุเนาะเขาบอกว่ามันเป็น Entscheidung dagegen Entscheidung dagegen นะคะ เป็นการตัดสินใจหรือเป็นอะไรที่แบบขัดแย้งกับเหตุเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น Es war ziemlich kalt. Es war ziemlich kalt. มันค่อนข้างหนาวเย็นเนาะ มันค่อนข้างเย็น มันค่อนข้างหนาว Trotzdem bin ich schwimmen gegangen. Trotzdem bin ich schwimmen gegangen. ถึงอย่างไรนะคะ ฉันก็ไปว่ายน้ำอยู่ดี Es war ziemlich kalt. Trotzdem bin ich schwimmen gegangen. มันค่อนข้างจะหนาวนะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ฉันก็ออกไปว่ายน้ำอยู่ดี Trotzdem นะคะ เป็น Verbindungsadverbien นะคะ ดังนั้นนะคะ มันเป็นการเชื่อมประโยคหลักกับประโยคหลักเนาะ ซึ่ง trotzdem นะคะ สิ่งที่อยู่หลัง trotzdem เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ตัดสินใจตรงกันข้ามกับเหตุนะคะ มันเป็นการตัดสินใจตรงกันข้ามกับเหตุ แล้วก็สิ่งที่ตามมาหลัง trotzdem นะคะ ก็คือเป็นกริยานั่นเองค่ะ ก็คือ bin นะคะ เป็นกริยาที่ต้องผันตามประธานเนาะ ซึ่งกริยานะคะจะอยู่ในตำแหน่งที่ 2 นะคะ ที่ต้องผันตามประธานนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็น Es war ziemlich kalt. Trotzdem bin ich schwimmen gegangen. มันค่อนข้างจะหนาว ถึงอย่างไรก็ตาม ฉันก็ออกไปว่ายน้ำอยู่ดี หรือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Ich kann auch nicht fliegen. Ich kann auch nicht fliegen. Trotzdem probiere ich es. Ich kann auch nicht fliegen. Trotzdem probiere ich es. ก็เหตุนะคะ เกิดจากฉันเนี่ยไม่สามารถบินได้ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ฉันก็ลองทำมันอยู่ดี ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ตรงกันข้ามกับเหตุเนาะ ฉันเนี่ยไม่สามารถบินได้นะ แต่ถึงอย่างไร ฉันก็ลองทำมันอยู่ดี ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ตรงกันข้ามกับเหตุนะคะ ในการสร้างประโยคนะคะ trotzdem เนี่ย นอกจากจะอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ของประโยคแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะอยู่ใน ตำแหน่งตอนกลางของประโยคได้ด้วยนะคะ หรือจะอยู่หลังกรัมก็ได้นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น in der Satzmitte ตัวอย่างนะคะก็จะเป็น Ich kann auch nicht fliegen. Ich probiere es trotzdem. Ich kann auch nicht fliegen. Ich probiere es trotzdem. นอกจากนี้นะคะคำสันธานที่เชื่อมประโยคหลักนะคะ หรือเชื่อม Hauptsatz เนี่ยก็ยังมีคำอื่นด้วยนะ ก็อย่างเช่น darum deswegen daher หรือ deshalb นะคะ ที่แปลว่าดังนั้นเนาะที่เป็นการแบบอธิบายผลนะคะ และก็ sonst ด้วยนะคะ sonst ที่แปลว่ามิฉะนั้นก็เป็นสันธานเชื่อมประโยคหลักนะคะ สันธานเชื่อมประโยคหลักเนี่ยก็หมายความว่าสันธานตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ตำแหน่งที่ 1 และตามมาด้วยกริยานะคะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 จากนั้นก็ประธานนะคะ หรือนอกจากนี้นะคะ สันธานพวกเนี้ยก็ยังสามารถอยู่ในตำแหน่งตอนกลางของประโยคที่เรียกว่า in der Satzmitte ได้ด้วยนะคะ ไปดูคำศัพท์ตัวอื่นต่อไปกันค่ะ Das Tuch Das Tuch ผ้า ผ้าพันคอ เสื้อผ้า Das Tuch Tücher Das Tuch Tücher ผ้า ผ้าพันคอ เสื้อผ้า ซึ่งคำว่า das Tuch แปลได้ว่าผ้าก็ได้ แบบผ้าพันคอก็ได้ หรือเสื้อผ้าก็ได้นะคะ Das Tuch Tücher ผ้า ผ้าพันคอ แล้วก็เสื้อผ้า ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Wo hast du dieses schöne Tuch gekauft? Wo hast du dieses schöne Tuch gekauft? คุณซื้อผ้านี้ที่ไหน คุณซื้อผ้าสวยงามอันนี้ที่ไหน Das นะคะ หรือจะเป็น Wo hast du dieses schöne Tuch gekauft? Wo hast du dieses schöne Tuch gekauft? คุณซื้อผ้าพันคอหรือคุณซื้อผ้าผืนสวยๆนี้ที่ไหน ตัวอย่างที่สองนะคะ Die Handtücher Die Handtücher แปลว่าผ้าขนหนูนะคะ Handtücher หลายๆผืนนะคะ ก็เป็น Handtücher ถ้าผ้าขนหนูอันเดียวก็จะเป็น Handtuch Handtuch Das Handtuch ถ้าผ้าขนหนูหลายๆผืนก็จะเป็น Die Handtücher sind im Schrank ganz oben. Die Handtücher sind im Schrank ganz oben. ผ้าขนหนูนะคะ หลายๆ อันเนี่ยอยู่ในตู้ข้างบนสุดเลยนะ ผ้าขนหนูหลายๆ ชิ้นเนี่ยจะวางอยู่บนตู้ข้างบนสุดเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ Hast du ein Taschentuch für mich? Hast du ein Taschentuch für mich?
Ein Taschentuch ก็แปลว่าผ้าเช็ดหน้านะคะ หรือจะเป็นแบบกระดาษทิชชู่นะคะ ที่เราใช้ซับหน้าเช็ดปากก็ได้นะคะ Hast du ein Taschentuch für mich? คุณมีผ้าเช็ดหน้าสำหรับฉันไหม คุณมีกระดาษทิชชู่กระดาษเช็ดหน้าสำหรับฉันไหม คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำกริยา tun tun อันนี้เจอบ่อยมากๆเลยค่ะ แปลว่าทำหรือได้ทำนะคะ tun ทำหรือได้ทำเนาะ tun เรามาผันคำกริยานี้ดีกว่าค่ะ tun tut tat hat getan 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 ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ Ich habe heute viel zu tun. Ich habe heute viel zu tun. วันนี้นะคะ heute ก็วันนี้นะคะ วันเนี้ยฉันมีอะไรต้องทำเยอะมากเลยนะคะ หรือจะแปลว่าฉันยุ่งมากๆเลยก็ได้นะคะ เวลาที่แบบเราเนี่ยยุ่งมากๆเลย หรือมีอะไรที่ต้องทำเยอะๆนะคะ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาเยอรมันได้ว่า Ich habe heute viel zu tun. Ich habe heute viel zu tun หรือจะเป็นแบบคำใหม่ก็ได้นะคะ Ich bin sehr beschäftigt. Ich bin sehr beschäftigt. ตัวอย่างที่สองนะคะ Was kann ich für Sie tun? Was kann ich für Sie tun? ก็แปลว่าฉันสามารถทำอะไรให้คุณได้บ้างคะ ฉันสามารถทำอะไรให้คุณได้บ้างคะ ถ้าสมมติว่าในประโยคนะคะ มี modal verben เนาะ ก็คือกริยาช่วยนะคะ ตอนสุดท้ายของประโยคเนี่ย มันก็จะต้องเป็น verb ที่เป็น infinitive เนาะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ Ich habe zu viel Zucker in den Kaffee getan. Ich habe zu viel Zucker in den Kaffee getan. ก็แปลได้ว่าฉันนะคะ ได้ใส่กาแฟได้ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปในกาแฟเยอะมากๆเลย ฉันได้ทำหรือฉันได้ใส่น้ำตาลเนี่ยลงไปในกาแฟเยอะมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ในประโยคนี้มันเป็นรูปของอดีตนะคะ ที่เป็น perfect เนาะ perfect ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น hat getan แต่ในที่นี้ประธานเนี่ยคือ ich นะคะ ก็เลยต้องผันตามประธาน ก็เลยจะกลายเป็น ich habe getan แปลว่าฉันได้ทำเนาะ ในประโยคนี้เต็มๆมันจะเป็น Ich habe zu viel Zucker in den Kaffee getan แปลว่าฉันนะคะ ได้ใส่กาแฟไปจำนวนมากเลยในกาแฟนี้นะคะ เห็นไหมคะคำว่า zu แล้วก็ viel zu viel นะคะ แปลว่าเยอะเหลือเกินนะคะ zu viel นะคะ ถ้า zu บวกกับ adjective นะคะ ก็จะแปลว่าบางอย่างเนี่ยมันเหลือเกินนะคะ มันเกิน ไปดูข้อที่ 4 กันบ้างค่ะ Es tut mir leid Es tut mir leid แปลว่าขอโทษด้วยนะแบบ I'm very sorry นะคะ ฉันขอโทษมากๆเลยนะคะ Es tut mir leid Ich kann nicht kommen ฉันไม่สามารถมาได้ Es tut mir leid Ich kann nicht kommen ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่สามารถมาได้นะคะคำว่า tut นะคะ หรือ tun เนี่ย มันจะบวกกับ dative เสมอเลยนะคะ tun นะคะ หรือ tut เนี่ยค่ะ มันจะบวกกับ dative เสมอเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ย ในประโยคนี้ es tut mir leid นะคะ มันก็จะแปลว่าขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ es tut mir leid Ich kann nicht kommen นะคะ มันจะคล้ายๆกับ Entschuldigung Entschuldigung นะคะ ที่แบบขอโทษนะ Ich kann nicht kommen ข้อที่ 5 นะคะ ก็จะเป็น Der Arm tut mir weh Der Arm tut mir weh ฉันเจ็บแขนมากเลยนะคะ เห็นไหม tut นะคะ ถ้าสมมติ tut weh หรือ tut mir leid นะคะ tut mir leid เนี่ย มันจะเป็นขอโทษเนาะ มันก็จะบวกด้วย dative นะคะ หรือถ้า tut นะคะ หรือ tun ที่แปลว่าเจ็บนะคะมันก็จะเป็น dative เหมือนกันเนาะ ก็จะเป็น Der Arm tut mir weh ก็แปลว่า ฉันเจ็บแขนมากๆเลย ฉันเจ็บแขนมากเลย ตัวอย่างที่ 6 นะคะ Ich habe endlich mal ausgeschlafen. Das hat gut getan. Ich habe endlich mal ausgeschlafen. Das hat gut getan. แปลว่า ฉันนะคะในที่สุดเนี่ย ฉันก็ได้นอนเต็มอิ่มเลยเนาะ Das hat gut getan ก็แปลว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกดีนะ มันรู้สึกดี หรือจะแปลว่าทำได้ดีก็ได้นะคะ เราเจอคำนี้ประโยคนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ Das hat gut getan เหมือนว่ามันบางสิ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเราพอใจกับสิ่งนี้ เราก็จะบอกว่า Das hat gut getan คือมันดีนะคะ หรือแบบเรารู้สึกดี หรือจะแปลว่าทำได้ดีก็ได้นะคะ Ich habe endlich mal ausgeschlafen แปลว่าในที่สุดนะคะ ฉันก็ได้นอนหลับเต็มอิ่ม Das hat gut getan โอ้ยทำได้ดีมากๆเลย หรือรู้สึกดีมากเลยคำกริยาอันนี้นะคะ ausgeschlafen มาจากคำว่า ausschlafen ausschlafen แปลว่านอนหลับเต็มอิ่ม นอนเต็มที่นะคะ นอนหลับเต็มอิ่ม หรือนอนเต็มที่ มันเป็นกริยาแยกเนาะ ausschlafen เป็นกริยาแยกเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราทำในรูปของ present หรือรูปปัจจุบันนะคะ เราก็จะบอกว่า ich schlafe aus ich schlafe aus ฉันนอนหลับเต็มอิ่มเลย คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำนาม die Tür ประตูนะคะ ที่แปลว่าประตู die Tür หรือ Türen die Tür Türen แปลว่าประตูนะคะ Machen Sie bitte die Tür zu. Machen Sie bitte die Tür zu. Es zieht es zieht ก็แปลว่าคุณช่วยปิดประตูให้หน่อยได้ไหม ดึงมันมานะคะ มันดึงมันมาเนาะคำว่า zumachen นะคะ เป็นคำกริยาแยกนะคะ แปลว่าปิดเนาะ zumachen นะคะ ปกติเนี่ยจะใช้กับอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ก็จะเป็น zumachen แปลว่าปิดนะคะ หรือโดยบางคนนะคะ ถ้าสมมุติว่าร้านอาหารปิดนะคะ เราจะพูดสั้นๆได้ว่า das Restaurant ist zu das Restaurant ist zu ก็ได้นะคะ แบบจำง่ายๆว่า zu แปลว่าปิดเนาะ Es zieht es zieht แปลว่ามันดึงนะคะ ดึงมันมา ดึงมันเข้ามาเนาะ มันจะไว้ใช้วิธีการดึงนะคะ ในการปิดประตูเนาะ มันจะมี ziehen กับ drücken drücken ก็คือผลักนะคะ แล้วก็ ziehen ก็คือดึงเข้ามา คำศัพท์ต่อไปนะคะ คำนาม der Turm der Turm หอคอย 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 ถ้าเป็น plural ก็จะเป็น Türme Türme นะคะ มี Umlaut นะคะ บน u ตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นเติม a สุดท้ายนะคะ der Turm Türme der Turm Türme ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Kommen Sie auf den Turm. Von hier sieht man die ganze Stadt. Kommen Sie auf den Turm. Von hier sieht man die ganze Stadt. อันนี้นะคะเป็นประโยคคำสั่งเนาะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยคำกริยาใช่ไหมคะ Kommen Sie auf den Turm ขึ้นมาบนหอคอยนี้สิ ขึ้นมาบนหอคอยนี้สินะคะ เราไปอยู่บนหอคอยเนาะ ก็จะเป็น auf อยู่บนนะคะ auf den Turm เนื่องมาจากว่า kommen นะคะ มันเป็นกริยาที่เคลื่อนไหวได้นะคะ ดังนั้น auf นะคะก็เลยกะผันบวกกับ accusative นะคะ ก็เลยกลายเป็น Kommen Sie auf den Turm ขึ้นมาบนหอคอยนี้สิ Von hier จากตรงนี้ sieht man die ganze Stadt จากตรงนี้นะคะ เราสามารถเห็นได้เมืองทั่วเมืองเลย ทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ Die ganze Stadt จากตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้ทั่วทั้งเมืองเลย คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็นคำนามเนาะ Die Tüte Die Tüte กระเป๋าหรือถุงนะคะ กระเป๋าหรือถุง Die Tüte Tüten Die Tüte Tüten กระเป๋าหรือถุง ไปดูตัวอย่างกันดีกว่า Brauchen Sie eine Tüte für den Salat? Brauchen Sie eine Tüte für den Salat? คุณต้องการถุงสำหรับใส่สลัดไหม คุณต้องการถุงสำหรับสลัดหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ eine Tüte ถ้าเป็นแบบจำเพาะเจาะจงก็จะเป็น die Tüte คำศัพท์ต่อไปนะคะ der Typ der Typ Typen der Typ Typen ความหมายนะคะ มีอยู่2ความหมายด้วยกัน อันที่1นะคะ แปลว่าผู้ชาย ความหมายที่2ก็คือแปลว่าประเภทนะคะ der Typ ก็คือผู้ชายคนนั้น หรือจะแปลว่า der Typ ที่แปลว่าประเภทหรือชนิดก็ได้นะคะ der Typ หรือ Typen ไปดูความหมายตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ตัวอย่างที่1นะคะ Mein Nachbar ist ein netter Typ. Mein Nachbar ist ein netter Typ. เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยเป็นคนประเภทแบบนิสัยดีเนาะ เป็นคนประเภทใจดีนิสัยดี หรือจะบอกว่าเพื่อนบ้านของฉันเนี่ยเป็นผู้ชายที่นิสัยดีก็ได้นะคะ Typ เนี่ยนอกจากจะแปลว่าผู้ชายแล้วเนี่ยยังแปลว่าประเภทได้ด้วยนะคะ Mein Nachbar ist ein netter Typ. Mein Nachbar ist ein netter Typ. เพื่อนบ้านของฉันนะคะ เป็นผู้ชายนิสัยดีหรือเป็นคนนิสัยดี ตัวอย่างที่2นะคะ Was für ein Typ bist du? Was für ein Typ bist du? คุณเป็นคนประเภทไหนเหรอ คุณเป็นคนประเภทไหน Was machst du gerne? Was machst du gerne? คุณชอบทำอะไรเหรอ คุณชอบทำอะไรเหรอ นะคะ เวลาที่เราจะถามคนเนี้ยว่าเป็นคนนิสัยยังไง เป็นคนประเภทไหนนะคะ เราก็สามารถถามเขาได้ว่า Was für ein Typ bist du? นะคะ แต่ถ้าสมมติถามคนที่แบบทางการหน่อย ที่แบบผู้ใหญ่กว่าหน่อยนะคะ เราก็จะถามว่า Was für ein Typ sind Sie? Was für ein Typ sind Sie? คุณเป็นคนประเภทไหนเหรอคะ คุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ข้อที่3นะคะ Kennen Sie sich mit den verschiedenen Typen aus? Kennen Sie sich mit den verschiedenen Typen aus? Auch mit meinem Auto. Auch mit meinem Auto.
ในประโยคนี้นะคะก็จะแปลได้ว่า เนื่องจากว่าคำกริยา auskennen auskennen นะคะก็แปลได้หลากหลายความหมายเลยเหมือนกันนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็แปลว่า รู้จักนะคะ หรืออันที่สองนะคะแปลว่าคุ้นเคย หรืออันที่สามนะคะก็อาจจะแปลว่ามีความรู้ก็ได้นะคะ auskennen นะคะ Kennen Sie sich mit den verschiedenen Typen aus? คุณรู้จักหรือมีความรู้เกี่ยวกับประเภทชนิดที่แตกต่างกันไหม แล้วก็เห็นไหมคะ ประโยคต่อไปเขาบอกว่า auch mit meinem Auto auch mit meinem Auto เหมือนกับจะถามว่าคุณรู้จักประเภทของรถชนิดต่างๆไหม แล้วรถของฉันเนี่ยคุณรู้จักด้วยหรือเปล่า นะคะ หรือว่าคุณ เคยชินกับ ของประเภทต่างๆไหม รถคันนี้ของฉันเนี่ยคุณเคยชินด้วยหรือเปล่า หรือรู้จักด้วยหรือเปล่า หรือมีความรู้เกี่ยวกับ ประเภทต่างๆของรถด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งในบริบทของ auskennen นะคะ มันจะแปลได้หลากหลายเลยนะคะ มันก็ต้องอยู่ที่บริบทของ ประโยคข้างหน้าหรือประโยคข้างหลังที่มาอธิบายด้วยนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ เป็น adjective นะคะที่ต้องมาคู่กับ verb sein นะคะเสมอเลย หรือ typisch เนี่ยจะไปขยายคำนามก็ได้นะคะ ซึ่ง typisch typisch นะคะ typisch นะคะ ก็ภาษาอังกฤษก็จะเป็น typical typical นะคะ ที่แปลได้หลากหลายความหมายเลยนะคะ ความหมายที่หนึ่งของ typisch ก็คือทั่วไป typisch ก็คือทั่วไป ความหมายที่สองนะคะของ typisch ก็คือตามแบบอย่างตามแบบฉบับ หรือเป็นเครื่องหมาย typisch นะคะ ความหมายที่2เนี่ยก็คือตามแบบอย่างตามแบบฉบับเป็นเครื่องหมายนะคะ typisch นะคะ มีความหมายหลากหลายเลย อันที่1ทั่วไป อันที่2นะคะ ตามแบบอย่างตามแบบฉบับหรือเป็นเครื่องหมายนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างแรกกันดีกว่า Im Hotel gab es typisch deutsches Essen. Im Hotel gab es typisch deutsches Essen. หมายความว่าในโรงแรมนะคะ ก็มี อาหาร ของเยอรมันนะคะ ที่เป็นแบบ ตามแบบฉบับของเยอรมนีเลยนะคะ หรือในโรงแรมเนี้ยมีอาหารที่แบบ อาหารเยอรมนีทั่วไป หรือในโรงแรมเนี้ยมีอาหารที่เป็นแบบตามแบบฉบับของเยอรมนีเลยนะคะ Typisch deutsches Essen typisch deutsches Essen ก็คืออาหารเยอรมนีตามแบบฉบับของเยอรมนีเลยนะคะ หรือจะบอกว่าอาหารเยอรมนีทั่วไป หรืออาหารตามแบบฉบับของเยอรมนีนะคะ ถ้าเราบอกว่า typisch Schweiz Typisch Schweiz ก็หมายความว่าลักษณะทั่วไปของสวิตเซอร์แลนด์ หรือ ลักษณะเฉพาะหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องหมายของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Typisch Schweiz ก็คือเครื่องหมายของสวิตเซอร์แลนด์ หรือลักษณะของสวิตเซอร์แลนด์ทั่วไป หรือลักษณะทั่วไปของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ Typisch Schweiz หรือถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าลักษณะทั่วไปของเยอรมนี หรือ ลักษณะที่เป็นเครื่องหมายของเยอรมนีนะ เราก็จะพูดว่า typisch deutsch typisch deutsch นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันดีกว่าค่ะ Er kommt wieder zu spät. Das ist typisch. Er kommt wieder zu spät. Das ist typisch. ก็หมายความว่าเขามาสายอีกแล้วนะคะ เขามาสายเกินไปอีกแล้วเนาะ Das ist typisch. Das ist typisch. มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องทั่วไปนะ หรือมันเป็นเครื่องหมายของเขาเลยอะ่ะ มันเป็นแบบฉบับของเขาเนาะ ที่เขาจะมาสายอีกแล้วนะคะ Er kommt wieder zu spät. Er kommt wieder zu spät. เขามาสายเกินไปอีกแล้วนะคะ wieder เห็นไหมคะ มันเป็นการแบบทำซ้ำๆซักๆเนาะ Das ist typisch นะคะ มันก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันก็คือแบบเรื่องปกตินะ มันก็คือเรื่องทั่วไปนะ หรือจะบอกในอีกความหมายหนึ่งว่าอันเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายของเขาแหละ มันเป็นแบบฉบับของเขาแหละก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ Diese Musik ist typisch für dieses Land. Diese Musik ist typisch für dieses Land. ก็หมายความว่าดนตรีอันนี้นะคะ หรือเพลงอันเนี้ย ดนตรีอันนี้นะคะ หรือเพลงอันเนี้ยเป็น เครื่องหมายของประเทศนี้ ดนตรีนี้นะคะเป็นเครื่องหมายนะคะ หรือเป็นแบบฉบับของประเทศนี้ Diese Musik ist typisch für dieses Land. เดี๋ยวแถมคำศัพท์ให้นิดนึงนะคะ ประโยคนี้นะคะ typisch schweizerische Eigenschaften typisch schweizerische Eigenschaften ก็คือลักษณะทั่วไปของสวิตเซอร์แลนด์เนาะหรือลักษณะทั่วไปของสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากว่าคำว่า die Eigenschaft Eigenschaft นะคะ แปลว่า ลักษณะทั่วไปหรือคุณสมบัติ die Eigenschaft ลักษณะทั่วไปคุณสมบัติ die Eigenschaft ลักษณะทั่วไปคุณสมบัติ ถ้าเป็น plural ก็จะเป็น Eigenschaften Eigenschaften ลักษณะทั่วไปหรือคุณสมบัตินะคะ เราก็เอาคำ adjective เนี่ยมาขยายเนาะ อย่างเช่นคำว่า typisch นะคะ ที่แปลว่าทั่วไปเนาะ หรือว่า schweizerische Eigenschaften ก็แปลว่าลักษณะทั่วไปของชาวสวิตเซอร์แลนด์เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะคำสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือคำว่า typisch typisch นะคะซึ่งเป็นคำสุดท้ายของตัว T เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปต่อกันที่ตัว U ตัว U นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ